สวัสดีค่ะ มาดูเด็กๆกัน ตามเคยค่ะ ตื่นเต้นตามเคยเวลามีผู้ใหญ่เมตตามา ไหนไหนดูใครสำรวจบ้างไหน ฮะ เด็กๆสำรวจไหมลูก สตางค์สำรวจไหม เด็กๆไม่มีที่เข้าค่ะ มีพี่ๆจองกัน ไหนไหนมีอะไรแม่ดูก่อน ในกล่องมีอะไร ไหนทองพูนลูก ไหนไหนทองพูนของแม่แม่ดูก่อนมีอะไร ไหนให้ลูกดูสิ นี่ค่ะ อาหารของเด็กๆ ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้นะคะกราบขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆค่ะ คุณเอกสิทธิ์ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองสั่งอาหารมาให้เด็กๆค่ะ สั่งอาหารส่งมาให้เด็กๆ บางคนก็เนี่ยค่ะ สำรวจของ แต่บางคนก็มัวแต่ทะเลาะกัน พี่ทองแท้กับทองหยิบ จับแยกแล้วค่ะ พี่ทองหยิบกับพี่ทองแท้ คำรามใส่กัน ต้องรีบแยกก่อนที่จะมีปะทะ แล้วก็กลุ่มนี้ก็เก่งเหลือเกินค่ะ สำรวจอาหารไม่พอจะมีแกะกล่องด้วย สตูลน้อยก็สำรวจเหรอลูก อุ้ย ดูดูนะคะ สตูลก็อยากสำรวจเหรอลูก ฮะ อยากสำรวจอาหารเหมือนกัน ใช่ไหม เนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่มีเด็กๆ ทุกครั้งที่มีแม่กิ่งก็พูดผิดพูดถูก ทุกครั้งที่มีผู้ใหญ่เมตตามาเด็กๆก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ดีอกดีใจ ไม่ใช่แต่เด็กๆดีใจค่ะ แม่กิ่งก็ดีใจ ดีใจที่มีผู้ใหญ่ได้เมตตาพวกเรา เอออย่าแกล้งน้องลูก อย่าแกล้งน้อง ทองเต็มแกล้งสตูล ตัวยิ่งเล็กๆอยู่ลูกไปอยู่ในนั้น เดี๋ยวพี่เขาทำกล่องอาหารทับใส่นะลูกนะ สตูลออกมา ออกมาลูกออกมา พวกเราก็จะดีใจกันค่ะ ยังไงก็ ท่านใดรักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองก็สนับสนุนอาหารมาให้พวกเราได้นะคะ สนุกสนับสนุนทั้งอาหารแล้วก็ทรายแมวค่ะ เด็กๆก็ใช้ทรายแมวเปลืองมากเหมือนกัน เปลืองมากๆเลยค่ะ บ้านแม่กิ่ง แล้วก็อาหารพวกเขาก็ กินกันเก่งค่ะ เพราะว่ามันมีแต่แมวเด็กเยอะ บางท่านอาจจะเห็นว่าอาหารของแม่กิ่ง มีเยอะแยะ แต่ว่ามีเยอะแยะก็หมดไปเยอะแยะเหมือนกันค่ะ หมดไปเร็วมาก เพราะว่า เด็กๆพอ ถึงเวลาพวกเขากินพวกเขาก็ร้องระงมกันค่ะ น่าสงสาร แม่กิ่งก็ใจไม่แข็งพอที่จะให้ลูกกินแค่มื้อเดียว สำหรับอาหารเปียกนะคะ แม่กิ่งก็จะให้เด็กๆกินสองมื้อเลยค่ะ มื้อเช้ากับมื้อเย็น เพราะว่า จะให้กินมื้อเดียวไม่ได้เลยพวกเขาเหมือนกับพวกเขาเคยกินพอไม่ได้กินถึงเวลาจะพากันกระโดดโลดเต้นเกาะแข้งเกาะขาแม่แล้วก็ร้องกันละงมวิ่งตามแม่ แม่กิ่งก็ทนเห็นสภาพนั้นไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องให้ลูกๆกิน เพราะว่าถ้าท่านไม่เห็น เอ่อสภาพที่เด็กๆทำกับแม่กิ่งแบบนี้ก็จะ จะจะไม่รู้สึกอะไรแต่แม่กิ่งอยู่กับพวกเขาเห็นพวกเขาทำแบบนี้แล้วแม่กิ่งก็ สงสารลูกค่ะ ใจอ่อนตามเคยค่ะแม่กิ่ง แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้อีกครั้งนะคะคุณเอกสิทธิ์ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์แม่กิ่งก็ขอให้คุณเอกสิทธิ์แล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และขอให้ท่าน มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ตอนนี้คุณเอกสิทธิ์ก็เหนื่อยมากเหมือนกันค่ะ ท่านก็เหนื่อยเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านก็ ที่เอาคุณยายจรัสศรีแล้วก็มีทองไป แล้วก็มีเอาเพิ่มมาอีกสองตัวค่ะตอนนี้ที่บ้านคุณเอกสิทธิ์ก็มีสี่ตัว แต่ว่าคุณเอกก็ต้องไปทำงานประจำก็ต้องตื่นแต่เช้า ท่านต้องตื่นแต่เช้าก็ต้อง ดูแลเด็กๆด้วยค่ะ ท่านก็จะเหนื่อยมาก แต่ท่านก็ เอ่อรักและเอ็นดูเด็กๆตลอดค่ะ เมื่อก่อนท่านก็มาที่บ้านแม่กิ่งก็บ่อยแต่เดี๋ยวนี้ท่านเหนื่อย แล้วก็ยุ่งกับเด็กๆแล้วก็ยุ่งกับหลายๆอย่างท่านก็ไม่มีเวลาที่จะมาที่บ้านค่ะ ท่านก็เลยส่งส่งมาให้ สั่งแล้วก็ส่งมาให้เอาค่ะ แม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ อ่ะลูกชายอ่ะพอพอกลุ่มนี้พอเล่นอะไรกันรุนแรง ฮะฮะสองสอของแม่เนี่ยปั้มกันตลอดเลย แล้วปั้มไม่มีเสียงเลยนะ ฮะอ่ามีมีมี อ่ามีแล้วมีแล้วมีเสียงแล้ว อ่ะดูให้ดูพี่ทองก้อนของเรานอน ทองก้อนหรือทองอ้นอ๋อทองอ้นเหรอลูกแม่ก็ดูว่าพี่ทองก้อนอ๋อดูลีลาคนสวย ลีลาคนสวยทองอ้นนอนเหรอลูก แล้วหนูนอนท่านี้เลย โอ้โหตั้งแต่ไปทำหมันหมันมาเนี่ยเปิดเผยมากเลยนะลูก ฮะ ทองอ้นก็นับวันก็สวยขึ้นค่ะ นับวันสวยขึ้นเรื่อยๆ พอทำหมันมาแล้วนอนท่านี้เลยเหรอลูกเปิดเผยมากเลยนะเราเนี่ย เป็นสาวเป็นนางนะลูก ฮะ อะจุดหล่อของแม่เนี่ย ไหนอุ้ยดูพุงนะคะ ดูพุงเขา กินก็เก่งมาก มือก็ไว มือไวกินเก่งทุกอย่าง ตอนนี้มาลงที่ทองพูนหมดค่ะ เวลากินอะไรก็จะแย่ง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 เขาหมด งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ แม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์อีกครั้งค่ะ ที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองเสมอมา แม่กิ่งก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ